สวัสดีครับผมวันนี้ผมถุงเงินพิมพ์หนูนะครับ ก็ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง <laughs> ที่ได้ มาทำคลิปวิดีโอแบ่งปัน ความรู้ ขั้นพื้นฐานนะครับ ต้องย้ำเน้นย้ำว่าขั้นพื้นฐานนะครับ ว่า ขั้นพื้นฐานมีดหมอหลวงพ่อเดิม ขั้นพื้นฐานวิธีการดูมีดหมอหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันนะครับ คือการ ที่เราจะ บูชามีดหมอหลวงพ่อเดิมหรือว่าหลวงพ่อกัน แต่ละเล่ม แต่ละครั้ง <laughs> ไม่ใช่แต่ละเล่มทุกครั้งนะครับ ผมก็พยายาม จะเอาความรู้ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย วิธีการดู มาแนะนำพี่ๆน้องๆนะครับ ให้ได้ศึกษากัน ให้ได้ มีความรู้ขั้นพื้นฐานกัน กันโดน หลอก กันโดนของเก๊ กันโดนของเสริม นะครับ อันว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันนั้นนะครับ อายุการสร้าง นะครับ อายุการสร้างนั้นก็ ร่วม100 ปีนะครับ แล้วก็ไม่ได้มี เยอะนะครับพูดกันง่ายๆ คือไม่ได้สั่ง ปั๊มอย่างสมัยนี้อย่างมีดสมัยนี้นะครับมีดสมัยนี้ก็ สั่งปั๊ม มาก็เอามาปลุกเสกแล้วก็จำหน่ายจ่ายแจกกันเลยแต่สำหรับมีดหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อกันยุคนั้น จะต้องสั่งนะครับจะต้องมีการสั่ง ขอบูชาจากหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อก็จะให้ช่างตี แล้วหลวงพ่อจะเป็นคน บรรจุกันบรรจุเข้าเล่มนะครับ แล้วก็พิธีพุทธาภิเษกบรรจุพุทธคุณ ทุกอย่างนะครับ หรือการสร้างมีดแต่ละครั้งนั้นต้องเป็นใช้ เวลาระยะเวลานะครับไม่ใช่เหมือนทุกวันนี้ดังนั้นมีดหมอหลวงพ่อเดิม จึงมีน้อย นะครับแล้วก็เป็นที่เสาะแสวงหาของ ลูกศิษย์ลูกหา ที่ต้องการจะบูชามีดหมอหลวงพ่อเดิมไว้เพื่อบูชาพุทธคุณเพื่อบูชา บารมีคุณ ของหลวงพ่อเดิมนะครับเพราะเราในหมู่ ลูกศิษย์ลูกหาที่นิยมชมชอบเครื่องรางต่างก็ เชื่อมั่น ในพุทธคุณ ของมีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นว่า สามารถ ป้องกัน พูดผีปีศาจ สามารถป้องกันคุณไสย สามารถป้องกันยาสั่ง นะครับสามารถป้องกัน สิ่งอัปมงคลทั้งปวง นะครับลมเพลมพัด นะครับสิ่งพวกนี้ เราไม่เห็นด้วยตาเปล่า เราก็มีความเชื่อกัน ว่า มีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นสามารถป้อง และกัน สิ่งพวกนี้ได้ปราบสิ่งพวกนี้ได้นะครับ ดังนั้นการ ทำของเก๊การทำของเลียนแบบ จึงมีมาก มีทั้งแบบ ฝีมือเกรด A และก็ฝีมือเกรด B ไล่ละลดหลั่นกันไป นะครับสำหรับมีดหมอ เล่มแท้ๆสวยเดิม นั้นหายากมากทุกวันนี้นะครับ เพราะว่า มีน้อย สูญหายก็มี โดนถอดโดนเปลี่ยนใบเปลี่ยนเล่มสับเล่มก็มี นะครับจึงทำให้ของแท้นั้นยิ่งมีน้อยมากขึ้นตามไปอีก ดังนั้นการ ที่จะบูชาแต่ละครั้ง จึงต้อง หมั่นศึกษากันก่อนนะครับ ผมจะแนะนำ เป็นแนวทางขั้นพื้นฐาน ให้พี่น้องๆ ได้ชมกันนะครับ ขั้นแรก ที่ผมจะเน้นย้ำเลยก็คือวิธีการดูงา นะครับวิธีการดูงา ดูงาธรรมชาติเป็นแบบไหน นะครับ งาธรรมชาติงาแต่ง แต่สำหรับพวกงาแต่งกับงาเก่าเนี่ย เรามีวิธีการดูกันได้นะครับแต่ผมไม่ได้มีงาแต่งมาให้ได้ชมกันสักทีเพราะพยายามจะหาอยู่ พยายามจะหางาแต่งเก่ามาเพื่อเอามาเปรียบเทียบ กับเล่มนี้ก็ได้หรือว่าเล่มเป็นเล่มด้ามงาฝักงานี้ก็ได้มันจะได้เห็นความแตกต่างกันแต่เราก็ยังหาไม่ได้ นะครับแต่ถ้าเกิดหาได้เราจะมาทำกัน วิธีขั้นแรกการดูนะครับ การดู ก็จะดูใบ นะครับ ดูใบเหล็ก นี่นะครับถ้าใบเหล็กอย่างนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ ถ้าใบเหล็กอย่างนี้เป็นหลวงพ่อเดิม ถ้าใบเลด <laughs> พูดผิดอีกแล้วถ้าใบเหล็กขาว จะเป็นหลวงพ่อกันนะครับ นี่เป็นหลวงพ่อกันนะครับ ผิดกันนะครับระหว่างใบเหล็กกับใบเหล็กขาว ของหลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อกันนั้นผิด นะครับ นี่ นะครับ ต้องค่อยๆดูนะครับต้องค่อยๆดูถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ เดี๋ยวผมต้องทำเป็น คลิปอีกครั้งหนึ่งมาแนะนำกัน สำหรับมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับอันนี้เป็นใบเหล็ก เป็นใบเหล็กดูลายตอกนะครับดูลายตอก ดูสนิมกินใบ สนิมกินใบนี่นะครับสนิมกินใบจะเป็นธรรมชาติของเขา นะครับกินจะไม่ได้กินปื้ดทั้งเล่มนะครับมีดของพ่อเดิมเนี่ยอย่างเงี้ยเล่มนี้เราทำความสะอาดบ่อยก็จะเห็นเนื้อเหล็กด้านใน แล้วก็สนิมก็ยังกิน ที่กินก็คือกินเก่าละไม่มีกินเพิ่มเติมละเพราะเราเช็ดน้ำมันอยู่ตลอด นะครับเพื่อรักษา ใบมีดให้อยู่ คงทนไปอีกนานนะครับ <laughs> เนี่ยครับ ตอนนี้เป็นขั้นเบสิกขั้นพื้นฐานในการดูนะครับดูการเข้าข้างเข้ากัน แน่นเดิมๆอ๋ออย่าลืมบอกไปนิดนึงมีน้องคนนึงมาถามว่า มีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นต้องไปเอ็กซเรย์ไหม เพื่อจะดูตะกรุดด้านใน การเอ็กซเรย์ดูตะกรุดด้านในนี่นะครับ ถ้าเกิดว่า เราดู มีดหลวงพ่อเดิมทุกอย่าง แท้หมดแล้ว ด้านในไม่ต้องไปเอ็กซเรย์ก็ได้ครับเพราะยังไงก็ต้องมีตะกรุด นี่นะครับมีตะกรุดด้านในเนี้ย เพราะข้างนอกแท้แล้วด้านในก็ต้องแท้ครับ นะครับ ถ้าเกิดด้านนอกเก๊ ให้คุณไปเอ็กซเรย์ดูก็มีตะกรุดด้านในครับว่าของเก๊เขาก็ทำเขาก็ใส่แผ่นเหล็กเข้าไปไว้ด้านในไว้แผ่นหนึ่งก็ ไปเอ็กซเรย์ก็เห็นเหมือนกันนะครับอันนี้เรา ไม่ต้องไปเอ็กซเรย์หรอกครับสำหรับผมนะผมจะไม่เอ็กซเรย์เพราะว่า ไม่มีผล ต่อ การดูมีดนะครับเรื่องตะกรุดด้านในเนี่ยถ้าเกิดด้านนอกแท้ด้านในก็แท้ครับไม่ต้องกลัวนะครับ อันนี้เรามาดูงานมาดู <coughs> งานหลวงพ่อกันกันนี่เป็นหลวงพ่อกันนะครับ หลวงพ่อกันยุคต้นนะครับเป็นหลวงพ่อกันยุคต้นต่อหลวงพ่อเดิมเลยทีเดียวหรือก็อาจจะ ทันหลวงพ่อเดิมด้วยก็ ไม่แน่นะครับ ถ้าเกิดเราเล่นหากันจริงจังๆก็ผมคิดว่าทันนะครับ นะแต่คนอื่นก็อาจจะไม่ทันเพราะว่าเป็นใบเหล็กขาวแล้วเป็นหลวงพ่อกันแล้วนะครับ นี่ดูแหนเงินดีครับ นี่เห็นไหมเห็นแหนเงินนะครับแหนเงินเป็นหลวงพ่อเดิมเลยเห็นไหมครับ เป็นแหนเงินนะครับ ส่วนเล่มนี้ เป็นหลวงพ่อกัน นะครับเป็นแปะตั้งลายเงินนะครับเป็นแปะตั้งลายเงินเห็นไหมดูงาสิครับดูความเก่าของงา นี่นะฮะความเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ย คือของเก๊ทำไม่ได้นะครับ มาเทียบแหนมนี่แหนมเงินนะครับเห็นไหมครับเราเทียบแล้วมัน <laughs> วัตถุทุกอย่าง พัสดุทุกอย่างมันฟ้องตัวของเขาว่านี่เป็นแหนเงิน มันก็น่าจะทันหลวงพ่อเดิมนะครับ <laughs> อันนี้เป็นแหนแปะตังลายเงินเห็นไหมครับ นี่เก่าไหมนี่ก็หลวงพ่อกันนะครับ นี่ก็ใบเหล็กขาวเหมือนกัน นี่ครับ ความสวยความสมบูรณ์ นะครับดูเข้ากัน แห้งสนิทแน่น นะครับ ดูงา งาต้องให้ได้อย่างนี้นะครับงา ถ้าอย่างนี้แล้วก็สวยเลยนะครับ หรืออาจจะขาวก็ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ขาวแห้งนะครับขอให้ขาวแห้ง ไม่ใช่ขาวนวลนะครับ อันนี้ นี่แหละครับการดูมีดหมอก็ ใช่ว่าจะดูครั้งเดียวเป็นนะครับใช่ว่าจะดูครั้งเดียวแล้วรู้ นะครับไม่ใช่ว่าดูครั้งเดียวแล้วสามารถ เดินสนามได้เลยไม่ใช่นะครับ การเล่นหามีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นหลวงพ่อกันนั้น จะให้ดีนะครับ ชมคลิปวิดีโอที่ผมทำ มาก็ หลายคลิปแล้วนะครับ ค่อยๆไล่ๆดูนะครับผมก็อธิบายไว้หลายอย่างแล้ว ค่อยๆไล่ดูค่อยๆศึกษากัน นะครับ แล้วก็ จะให้ดีนะครับต้องได้สัมผัส ต้องได้จับ ต้องได้ส่อง นะครับเล่มแท้เล่มจริงสักเล่มสักครั้งก่อนนะครับ แล้วค่อยออกเดินซื้อตามสนามนะครับ ไม่ใช่ว่า ดูคลิปที่ผม สอนแล้วก็ เป็นละไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่ขั้นพื้นฐาน นะครับถ้าจะให้ดีต้องได้จับ ได้ส่อง ได้ชมเล่มจริงก่อนนะครับ ว่า มันเป็นแบบไหนอย่างไร วิธีการดูวิธีการจับวิธีการหา นะครับเพราะแต่ละเล่มนั้น ความคลาสสิกความเก่าของแต่ละเล่มนั้นจะไม่เหมือนกันนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นความคลาสสิกความเก่าของแต่ละเล่มจะไม่เหมือนกันนะครับ ให้ผมพูดอย่างนั้นก็คือว่า มีดแต่ละเล่มนั้นทุกคนต่างก็ใช้มาไม่เหมือนกัน บางคนพกติดเอวบางคนไว้บนหิ้งพระ นะครับสมัยก่อนบางคนพกติดเอวบางคนไว้บนหิ้งพระอย่างเงี้ยแต่ความเก่าความคลาสสิกของเขานั้นฟ้องไปในตัวอยู่แล้วนะครับอย่างเล่มนี้นะครับ เจ้าของพกนะครับมีดก็จะมีเข้าจะเป็นรูปแอนนะครับเนี่ยแอนด้านนี้ แอนด้านนี้นะครับแอนด้านนี้ดอกหมุบเข้าไปด้านนี้เห็นไหมครับงาก็เลยมีการปีลั่นแถบทางนี้ เนี่ยฮะนี่ งาก็มีปีลั่นแถบทางนี้นะครับเนี่ยนี่คือเป็นความคลาสสิก ในตัวของแต่ละเล่มนะครับ เป็นความคลาสสิกในตัวของแต่ละเล่มนั้นจะไม่เหมือนกันก็ตรงนี้แหละครับ เนี่ยความคลาสสิกของแต่ละเล่ม นะครับ <coughs> อย่างเล่มนี้ เล่มนี้ก่อนอย่างเล่มนี้หลวงพ่อกันก็เหมือนกัน คนพกคนใช้เขาก็จะเหน็บเอวด้านนี้ เห็นไหมครับคือทำให้งาที่สัมผัส กับ เนื้อกับเหงื่อ ทำให้งาเล่มนี้ แถบนี้จะดูช้ำกว่าด้านนี้เห็นไหมครับ เนี่ย ด้านนี้จะช้ำมากเห็นไหมครับด้านนี้จะช้ำมากด้านนี้จะอยู่ด้านนอกจะไม่ค่อยได้สัมผัสก็จะไม่ค่อยช้ำ เนี่ยอันนี้มันเป็นความเบสิก ความคลาสสิก ความคลาสสิกของแต่ละเล่มนะครับ ส่วนเล่มนี้ คาดว่า <laughs> เจ้าของจะใช้พกติดตัวหน้าดูนะครับทำให้แหนหายไป 1-2 ตัวนะครับเนี่ยดูความเก่าของแหนเนี่ยคนพกนะครับ อย่างเจ้าของเดิมพกซะ ตรงนี้เป็นแหว่งหายไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ย นี่แล้วก็ ด้านนี้ก็มีปีลั่นนะครับ พกจน ด้านนี้ นะครับ ทำให้แหนหายไปเลย นะครับ ช่วงของแหนมีดตรงนี้ ขาดออกไป พี่แกก็เลยใช้ข้างยัด นะครับเจ้าของมีดเดิมใช้ข้างยัดแล้ว ใช้นาค ตัวเนี้ย มาทำเป็นปิ้นล็อกไว้เลยนะครับเพื่อไม่ให้ชำรุดไปมากกว่านี้นะครับ อันนี้คือความคลาสสิก <laughs> นะครับบางคนจะไปติบางคนก็ติหาว่ามีดซ่อมมีดเก่าไม่ใช่นะครับอันนี้เราต้อง เข้าใจให้ตรงกันว่านี่คือความคลาสสิกของมีดนะครับ ความคลาสสิกของมีด เพราะแต่ละเล่มนั้นถูกบูชา พกติดตัวมาแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันนะครับ นี่เราก็มาพูด อาจจะไม่ได้มีความแก่นสารอะไรมากมายวันนี้เพราะว่าเป็นเล่มเก่าที่พูดมาหมดแล้วแต่เราก็เอามาคุยกันได้ใหม่นะครับสำหรับคนที่ชอบเนาะสำหรับคนที่ชอบแล้วก็คุยได้คุยอีกคุยแล้วคุยอีกได้นะครับ มันมีความสุขของคน ที่สะสมมีดแท้มีดเดิมนะครับอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่มีความสุขไปในตัวนะครับ อย่างนี้ก็เหมือนกัน อย่างดำงานี่นะฮะ ตัวเนี้ยแหนม <laughs> จะคอยจะเรียกผิดอยู่เรื่อยแหนมฝักนะครับเนี่ยแหนมฝักมีดตรงนี้หายไป แล้วตัวนี้ก็หายอันนี้หายนี่คือหายเดิมนะครับหายแต่นานละหายน่าจะร่วม50ปีได้นะครับที่หายไปเนี่ยเห็นไหมเพราะตรงนี้ เจ้าของก็ยังพกติดตัวตลอดนี่ก็เลยทำให้งาช่วงนี้เก่าเห็นไหมครับงาช่วงนี้เก่า จนมนไปเลยเนี่ยจนลบเหลี่ยมไปหมดละ อันนี้เรามาดูข้างบ้าง นี่ข้างต้องแห้งอย่างนี้นะครับข้างต้องแห้งนะครับ ความเก่าของข้างมีด <laughs> ด้านในนะครับด้านในเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอภาพ ซูมชัดๆนิดหนึ่ง แล้วก็ ค่อยจะซูมให้เราเลยเดี๋ยวดูนิดนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะ นี่ไหมครับเนี่ย ความเก่าของแหนมีด เฮ้ยความเก่าของข้าง <laughs> ความเก่าของข้างมีดเห็นไหมครับ เก่าแบบแห้ง แห้งจนสนิทเลยนะครับแห้งแกลกเลยละ อย่างเงี้ย คือ เป็นอะไรที่ ดูง่ายนะครับ นี่แห้งอย่างนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ จะ20 นาทีละ <laughs> พูดแป๊บเดียวเองนะครับยังไม่นานเลย ก็ พี่ๆน้องๆท่านใด ถ้าสนใจจะบูชามีดหมอ ผมก็ยังย้ำคำเดิมว่า ศึกษาให้ดีก่อน ให้ได้จับเล่มจริงก่อนให้ได้ส่องเล่มจริงก่อน นะครับ เราจะได้ บูชามีดหมอที่แท้ ตัวจริงเล่มจริงนะครับ สำหรับ คนที่ศรัทธานะครับคนที่ศรัทธาในบารมีหลวงพ่อ ในศรัทธาในมีดหมอ ของหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อกันนะครับ สำหรับ คลิปนี้ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านใดมีความสนใจ จะศึกษามีดหมอเพิ่มเติมก็ทักไลน์ทักเฟซกันมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เฟซก็ ชื่อเฟซผมก็เป็นเฟซของถุงเงินพิมพ์หนู ส่วนไลน์ก็ไลน์นี้เลยครับไลน์ใช้เบอร์นี้เลย เบอร์ 089-641-6265 นะครับ ก็มีอะไรก็แนะนำติชมกันได้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวครั้งหน้าโอกาสหน้า ถ้าได้มีเล่มใหม่หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันเข้ามาก็จะพยายามมานำเสนอ นะครับทำคลิปให้ได้ชมกันเลยล่ะแต่ช่วงนี้ ว่างเว้นห่างไป หลายเดือนละที่ไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวจริงนั้นหายากมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้โอกาสหน้าแล้วเรามาพูดคุยกันนะครับสัพเพเหระพูดคุยแบบ พอได้ความรู้ขั้นพื้นฐานกันนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมถุงเงินพิมพ์หนูครับ